ขึ้นไปทางนี้เหรอ นี่ safe zone อีกที่หนึ่งเหรอเนี่ย เอ้า ใครอะ โจร
You gotta be kidding me.
โจรปะโจรจริงด้วย โอ้ โจรจริงด้วย เดี๋ยวใจเย็นเพื่อน เอาไปซะ
You're dead now, fucker.
อืม จะบอกว่าเราตายหรือเพื่อน ใครกันแน่ เดี๋ยวเหอะ บอกว่า you dead now นะครับ นายตายแน่ ไม่ใช่ปัญหานะเพื่อน จำนวนนะ ปัญหามันอยู่ที่ความอึดของนายมากกว่า ความเก่งอะอะไรนะ สิบหก เมตรเนี่ย
You serious?
อ๋อ
Who is... Let's fuck this dude up.
เรียกเพื่อนทำไม แล้วเรียกเพื่อนทำไม ไป
How? You shitting me?
อะไร อะไร ข้างบน ข้างบน
Something's off.
เอาไปกิน อืม เดี๋ยวยึดมาเป็นของเราเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย ยึดมาได้เลย เอ้า แต่ต้องกำจัดแบนดิตก่อนเหรอ ไม่นี่ เออ ไม่นะครับ คือเราเอาธงมันลง เราก็ยึดได้แล้วนะ เนี่ยครับ เอาธงมันลงนะครับ แล้วเดี๋ยวพรรคพวกเราก็จะเข้ามา ยึดได้แล้วนะครับ จะได้เป็น safe zone ของเราอีกจุดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ เป็น พี เค หรือ Survivor เนี่ย เออ น่าจะเป็น Survivor ครับ กลุ่ม Survivor ไม่ใช่กลุ่ม พี เค โอเค เข้ามาแล้ว ใช่จริงด้วย เป็นกลุ่ม Survivor นะครับ คือผู้รอดชีวิต นี่ อันนี้ downtown downtown truck นะครับ ได้ ยู วี
Sorry,
ได้ ที่นอน
I'm busy.
โอเค อุ้ย เพื่อนเอ้ย ก้นนาย อืม
And why did I fertilize the garlic? All of my plants have rotted away.
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งต่อเลย ตรงนี้ปลอดภัยสำหรับเราแล้ว เย่ ดีนะครับ
That all you have to say to me?
เราจะ ได้ไม่ต้องหาที่หลบซอมบี้